สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็ <coughs> มาตามผลออกนะครับวันที่สี่เดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับแนวทาง ลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ กับแนวทางก็ เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้า ก็คัดได้เลยอยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่า <coughs> ผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูลาวทีวี ผลที่ออกนะครับออกสาม สอง สี่ หนึ่ง หก นะครับสาม สอง สี่ หนึ่ง หก ตัวประกบมาด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลยหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแต่สามตัวเข้าใครวินเข้านะครับส่วนวิ่งลูด ตัวที่ผมเน้นไม่เข้านะครับเข้าตัวที่ไม่ได้เน้นก็คือเลขหนึ่งนะครับใครนำหนึ่งไปวิ่งไปลูดก็ถือว่าเข้านะครับ ผมเจาะให้หนึ่ง สี่แล้วออกหนึ่ง หกนะครับสี่มันไปอยู่ข้างบนนะครับ สี่ สอง ครับก็เข้า ใครวินสามตัวก็สามตัวแตกนะครับส่วนใครวิ่งลูดก็ เข้าที่หนึ่ง หกนะครับ ครับต่อที่ลาว HD ลาว HD ออกเก้า ห้า สี่ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด ศูนย์ก็ถือว่าแนวทางของผมหลุดนะครับสำหรับ HD วิ่งหลุดหลุดนะครับให้สามมาสี่ ชุดวินก็มีเลขห้าตัวเดียวเนาะ มีเลขห้าตัวเดียวนะครับ ก็ถือว่าหลุดนะครับสำหรับลาว HD วันนี้เลขเด่นผมหลุดเยอะนะครับสำหรับแนวทางนะครับ เรามาดูลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ผลออกศูนย์ สอง สี่ สาม เจ็ดนะครับเลขเด่นก็หลุด แต่ชุดวินเข้านะครับชุดวินก็มีสี่มีสามมีสองมีสี่มีสามมีเจ็ด เนาะแต่แต่ว่าใครวินนะครับก็เข้าที่สาม เจ็ดนะครับชุดวินสาม เจ็ด วิ่งโลดหลุดนะครับ <coughs> แล้วผมเจาะให้หก สามออก สาม เจ็ด เจ็ดผมมาจับที่หก เจ็ดเนี่ย ว่าเลขเด่นของผมเป็นห้ากับหกนะครับพอเลขเด่นมันหลุดตัวประกบมันยังเข้านะตัวประกบมาด้วยกันวันนี้สังเกตดูได้ลาวทีวีตัวประกบเข้า ลาวสตาร์ตัวประกบเข้า นะครับ ครับก็ถือว่าแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับวันนี้ก็วิ่งลูด ก็เข้าแค่ทีวีนะครับส่วนชุดวินก็เข้าทั้งทีวีแล้วก็ลาวสตาร์ HD หลุด นะครับ แล้วก็มาตามกันต่อ วันที่ห้านะครับ วันที่ห้าเดือนสี่ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ครับก็มาดูลาวทีวี ลาว HD แล้วก็ ลาวสตาร์ ไปดูลาวทีวีกันก่อนนะครับสำหรับแนวทางลาวทีวี วันนี้ชุดวินผมให้ที่ หกเก้า เจ็ดแปดศูนย์ หกเก้า เจ็ด แปดศูนย์ ส่วนเลขเด่นก็คือเลขหกกับเลขเก้านะครับ เลขเด่นหกกับเก้านะครับก็เจาะให้ สามชุดนะครับ ผมเน้นในที่เลขหกนะครับหกเจ็ด หกแปด หกศูนย์ ใครชอบเลขเก้าจับที่เลขเก้านะครับก็อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันนะครับถ้าว่าท่านต้องการเพิ่มเติมแล้วก็จับเอาในชุดวินเลยนะครับ จับไปที่ ศูนย์หกแปด แล้วก็สามหกแปด จากนั้นแนวทางนะครับผมเน้นในที่หกแปดนะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นชุดรอง ต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินเลยนะครับหรือว่าจะวินเอาก็ได้เนาะทีวีมัน วันที่สี่ก็วินแตกไปสามตัวเนาะ สามตัวสองตัว นี่ก็มาลุ้นกันต่อ ส่วนลาว HD นะครับลาว HD ชุดวินนะครับ เจ็ดแปด เจ็ดแปดหกหนึ่งสอง เลขเด่น คือเลขเจ็ดกับเลขแปด ผมเน้นที่เลขแปดนะครับ แปดหก แปดหนึ่ง แปดสองครับ สามตัวผมจับไปที่สี่ เมาส์ผมขีดทำไมเนี่ย <laughs> ขอไปครับ สี่ แปดสอง แล้วก็ สี่ แปดหกนะครับ ผมเน้นในที่แปดสองกับแปดหกนะครับ ถามว่าชอบชุดไหนมากที่สุดผมชอบชุดนี้นะครับ แปดหก กับต่อที่ลาวสตาร์นะครับ ชุดวิน ห้าหก เจ็ดแปดสอง เลขเด่นคือห้ากับหก เน้นไปที่เลขห้านะครับ จับไปที่ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าสอง สามตัวผมจับไปที่หนึ่งห้าแปด สองห้าแปด ครับก็มีแค่นี้เนาะนะครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ห้าเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตาม